ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ vivo iQOO Neo ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมือถือ gaming นะครับสำหรับคนรักเกมจริง ๆ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสเปคกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ครับ ตัวนี้มาด้วยนะครับ CPU Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ห้าจี ตัวนี้เป็นรองน้องๆของ แปดแปดแปด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แรงทีเดียวนะครับ ราคาถูกนะครับ ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ให้มาอยู่ที่ หกจุดหกสอง นิ้วนะครับ Full เอช ดี Plus รองรับ HDR สิบ Plus พร้อมกับหน้าจอ Infinity O นะครับ กล้องอยู่ตรงกลางนะครับ ครับ ในส่วนนี้นะครับ จอให้จัดเต็มมาทีเดียวนะครับ ก็โอเคเลยนะฮะ ครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ เขาบอกว่าใช้เวลาชาร์จนะครับศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ สามสิบ นาทีเอง โอ้ดีจริง ๆ เลยนะครับ ครับ หน้าจอนะครับสามารถสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอและใบหน้าได้นะครับ ครับ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ กล้องหน้าให้มา สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ วิดีโอเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ ข้างหลังมี สาม ตัวนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์วาย สิบสาม ล้านพิกเซล ultra wide และ สอง ล้านพิกเซล depth นะครับ ตอนนี้นะครับถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับ เออ ให้มาดีจริง ๆ เลยนะครับ ครับ เป็นแบบ Wi-Fi ห้า นะครับ บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ รองรับ เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี เป็นแบบ Type C นะครับ แต่จะไม่มีหู สามจุดห้า มิลให้มานะครับ ครับ เรามาดูราคากันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ราคาตัวนี้เบาทีเดียวนะครับ แต่จัดสเปคเต็มให้เลยนะครับ ครับ ราคาแรมแปด หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ อยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แรมแปด หน่วยความจำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ หมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ แรม สิบสอง จิก หน่วยความจำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ หมื่นห้าพันแปดร้อย และตัวสุดท้ายแรงทีเดียวนะครับ แรม สิบสอง จิก นะครับ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เขาบอกว่าอาจจะไม่เข้าไทยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนก็รอดูนะครับว่าถ้าเข้าไทยมาก็สเปคแรงถูกราคาดีจริง ๆ เลยครับ ครับ ในส่วนของสีนะครับก็ให้มา สาม สีก็จะมีในส่วนของสีส้ม สีน้ำเงินและสีดำนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นมือถือสำหรับเล่นเกมนะครับ จัดหนักจัดเต็มทางด้านหน้าจอ แล้วก็สเปคเครื่องมาทีเดียวเลยนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองไปดูลองไปหาลองไปศึกษากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะซื้อครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ